ในหัวข้อสุดท้ายของ สัปดาห์นี้เราก็จะพูดถึงการสร้าง ตารางสี ครับ ในโปรแกรม LaTeX นะครับ เราจะต้องโหลดแพ็กเกจเสริมในการที่เราจะสร้างตารางสีขึ้นมา โดยที่แพ็กเกจที่เรา จะเสริมเข้าไปก็คือแพ็กเกจที่มีชื่อว่า Color Table แล้วก็แพ็กเกจ Xcolor ซึ่งหลังจากที่เราโหลดแพ็กเกจเหล่านี้มาได้ปุ๊บ เราจะสามารถใช้คำสั่งในการที่จะสร้างสีสันให้กับ ตารางของเราได้นะครับ คำสั่งได้แก่คำสั่ง column color ก็คือคำสั่งที่ใช้ในการใส่สีลงไปในคอลัมน์ของตาราง row color ก็คือการใส่สีลงไปในแถวของตาราง cell color ก็คือการใส่สีลงไปในช่องของตาราง ทีนี้นะครับ การใส่สีเราสามารถใส่สีลงไปได้หลายแบบ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะใส่ สีเป็นชื่อ ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นการใส่สีโดยใช้ รหัสการเข้าสีแบบต่างๆ อย่างเช่น รหัสการเข้าสีแบบ เอช ที เอ็ม แอล อาร์ จี บี หรือ ซี เอ็ม วาย เค นี้รูปแบบคำสั่ง ของการใช้คำสั่งเพิ่มสีในคอลัมน์ของตาราง เราจะใช้คำสั่ง column color ไว้ตรงตำแหน่งที่มีการระบุ จำนวนคอลัมน์ แล้วก็ การชิดข้อความในช่องตารางในคอลัมน์นั้นนะครับ โดยที่คำสั่งที่จะใส่เอาไว้ก่อนหน้านั้น รูปแบบคำสั่งก็คือจะมีการระบุ นะครับ รูปแบบการอ้างอิงสี ซึ่งจะมีหรือไม่มีก็ได้ แล้วก็ตามด้วยชื่อของสี ครับ หรือเราจะสามารถที่จะระบุความกว้างของแถบสีก็ได้ ตำแหน่งซ้ายขวาของคอลัมน์นี้ นี่มาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างแรกก็คือการสร้างคอลัมน์ สีแดง นะครับ โดยที่ข้อความในคอลัมน์นี้จะชิดซ้ายของช่องตาราง ตัวต่อไปนะครับ ก็เป็นการสร้างคอลัมน์สีแดงเหมือนกัน แต่เป็นการเข้ารหัสสีแบบ เอช ที เอ็ม แอล โดยที่มีการชิด ข้อความจะมีการชิดกึ่งกลางของช่องตาราง ส่วนแบบสุดท้ายนะครับ จะเป็นคอลัมน์สีน้ำเงิน นะครับ โดยที่เราเพิ่ม ความกว้างของแถบสีนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาไปอีก หนึ่งจุดศูนย์ อี เอ็กซ์ อ่ะนะครับ ทีนี้เรามาดูการสร้างตารางสี นะครับ ในกรณีที่เราต้องการเพิ่มสีสันให้กับตารางของเรา เราสามารถใช้ แพ็กเกจ นะครับ สองตัวนะครับ ก็คือ Xcolor กับ Color Table นะครับ สองตัวนี้ ซึ่งคำสั่งแรกที่เราจะดูก่อนก็คือคำสั่ง ในการเปลี่ยนสีคอลัมน์นะครับ ซึ่งเราจะใส่เอาไว้ตรงส่วนที่เรากำหนด คอลัมน์ของเรานะครับ ตรงนี้วิธีการก็คือเราจะใส่คำสั่งนี้ลงไปในเครื่องหมายมากกว่านะครับ แต่อยู่ก่อนคำสั่งที่บอกการจัดข้อความในคอลัมน์นะครับ ในกรณีนี้เราจัดข้อความให้เป็นรักษาระยะความกว้างคงที่ครับ ซึ่งวิธีการใช้คำสั่ง column color ก็มีหลายแบบด้วยกัน อย่างเช่นเราต้องการจะใส่ชื่อสีก็ได้นะครับเปลี่ยนเป็นสีอื่นๆ อย่างเช่นเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ เราได้สีเขียวออกมานะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะปรับนะครับ พื้นที่สีเราสามารถปรับได้ เช่น ปรับพื้นที่สีเป็น หนึ่งจุดห้า อี เอ็ม นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ หรือจะปรับลดลงไปอีกนะครับ ก็ได้เช่นกัน ทีนี้เราสามารถที่จะใช้สีในรูปแบบอื่นก็ได้อย่างเช่น เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ลักษณะการใส่สีแบบ เอช ที เอ็ม แอล เราจะเปลี่ยนไปเป็นสีอื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่นเปลี่ยนไปเป็นสีอ่ะสีออกเหลืองอ่อนๆ รูปแบบคำสั่งของการใส่สีลงไปในแถวตาราง เราก็สามารถทำได้นะครับ โดยการระบุสีแล้วก็ระบุการเข้ารหัสสีตามที่เราได้ใช้ไปแล้วในคำสั่งที่แล้ว หรือคำสั่ง Cell Color ก็เหมือนกัน คำสั่ง Cell Color ก็จะมีรูปแบบการใช้งานเหมือนกับ Row Color ทุกประการนะครับ ทีนี้นะครับ ข้อควรระวังก็คือเวลาเราใช้คำสั่ง Cell Color คำสั่ง Cell Color จะไปทับนะครับคำสั่ง Column Color กับ Row Color ในกรณีที่เรามีการระบุสีของคอลัมน์หรือสีของแถวเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของการใช้คำสั่งในการใส่สีลงไปในแถวนะครับคำสั่งที่เราใช้ก็คือคำสั่ง row color นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของสีหรือรหัสของสีนะครับ ตามที่เราได้เรียนแล้ว อย่างเช่นรหัสสีจะเป็น เอช ที เอ็ม แอล นะครับ หรือรหัสสีเป็น อาร์ จี บี หรือเป็น ซี เอ็ม วาย เค นะครับ เป็นสีที่เรากำหนดขึ้นมาเอง ถ้าเกิดว่าเรารันปุ๊บเราจะได้ตารางแบบนี้ออกมา ทีนี้สิ่งที่เราต้องระวังนี่ก็คือว่าคำสั่ง row color จะต้องเป็นคำสั่งแรกที่อยู่ในแถว หมายความว่าถ้าเราย้ายไปอยู่ท้ายแถวหรือตรงกลางๆของแถวก็ได้นะครับ LaTeX จะไม่สามารถที่จะสร้างเอกสารให้เราได้นะครับ ทีนี้มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการใช้คำสั่ง Cell Color ก็เป็นการใส่สีเฉพาะช่องตารางนะครับ ซึ่งคำสั่งตัวนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับ Row Color กับ Column Color ที่ผ่านมา แต่ว่าคำสั่งนี้เราสามารถย้ายไปอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ในช่องนะครับ LaTeX ก็สามารถจะรันออกมาได้ตามปกติ